ตอนที่สิบห้าหมัดพยัคฆ์พิโรธ ด้วยเสียงลมดังวูบ เยี่ยนจงหมิงพลันเข้าถึงตรงหน้าฉินหยุนนิ้วทั้งสองพลันประสานกันขณะพลังปราณมหาศาลถูกรวบรวมเอาไว้ที่สองนิ้ว ปลายนิ้วสั่นเทิ้มเล็กน้อยพร้อมกระจายหมอกโปร่งแสงทะลักออกมา แม้เหมือนใช้เวลาแต่ความจริงนั้นเพียงอึดใจ สองนิ้วนั้นแทงเข้าใส่ท้องช่วงล่างของฉินหยุนโดยทันที บริเวณท้องช่วงล่างคือสถานที่ซึ่งพลังธาตุตั้งอยู่ ด้วยเยี่ยนจงหมิงรวบรวมพลังไว้ก่อนแล้ว การโจมตีนี้มีน้ำหนักเทียบเท่าราวห้าพันจีน มองเพียงครั้งเดียวก็ชัดเจนแล้วว่านี่คือเจตนาต้องการป่นพลังธาตุของฉินหยุนให้แตกสลาย ผู้แปลหนึ่งจีน เท่ากับ ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม เป็นหน่วยชั่งน้ำหนักของจีน นี่เป็นเพียงการประลองเท่านั้น แต่แล้วอีกฝ่ายกลับใช้วิธีการอันโหดเหี้ยมถึงเพียงนี้ เมื่อนักเรียนชั้นปีอื่นได้เห็นเรื่องราวโหดเหี้ยม พวกเขาลอบขมวดคิ้ว พวกเขาต่างทราบว่าเยี่ยนจงหมิงกระทำการโหดเหี้ยมเช่นนี้เพื่อเป็นการเอาใจจักรพรรดินี เพียงพริบตา สองนิ้วของเยี่ยนจงหมิงจ้วงแทงรุนแรงเข้าใส่ท้องช่วงล่างของชินหยุน ในพริบตานี้เอง ทุกคนต่างเชื่อแล้วว่าพลังธาตุของชินหยุนจะต้องพิกลพิการ โทสะของหยางฉีเย่พลันปะทุ ในที่สุดนางก็เข้าใจว่าเหตุใดชินหยุนถึงเคียดแค้นจักรพรรดินีถึงเพียงนั้น รวมถึงเหล่าข้าราชบริพารเฒ่าผู้ชั่วร้ายเหล่านั้นด้วย เยี่ยนจงหมิงลอบยินดี เขาเชื่อว่าการโจมตีครั้งนี้สำเร็จแล้ว แต่เมื่อนิ้วนั้นกำลังจะสัมผัสกับท้องของชินหยุน มันรู้สึกคล้ายสัมผัสโดนกับแผ่นเหล็กแข็งแกร่ง และทันใดนั้นเองความเจ็บปวดเผาไหม้รุนแรงพลันรู้สึกที่ข้อมือ มันคล้ายกับโดนกัดด้วยฟันแข็งแกร่ง พอทุกคนได้เห็นดังนี้ พวกเขาล้วนมึนงง หลังรับการโจมตีจากเยี่ยนจงหมิง ชินหยุนยังคงไร้การเคลื่อนไหวประหนึ่งภูเขาตั้งตระหง่าน ที่เขาทำก็เพียงแค่คว้าจับข้อมือของเยี่ยนจงหมิงเอาไว้เป็นการตอบโต้ นายนี่ไร้ปราณีจริงนะ น้ำเสียงของชินหยุนเย็นเยียบและเบา ทว่าเปี่ยมด้วยความกราดเกรี้ยว ขณะพูดยังไม่ทันจบคำดี มือของเขาที่คว้าข้อมือเยี่ยนจงหมิงเอาไว้พลันบิดอย่างรุนแรง แกรก เสียงกระดูกหักดังจนแทบทุกคนได้ยิน เยี่ยนจงหมิงกรีดร้องอย่างเจ็บปวด ทั้งแขนบิดเบี้ยวเพราะชินหยุนเพียงแต่หัวไหล่ยังเชื่อมต่อดีอยู่ เพียงเห็นแค่นี้ก็ชวนเจ็บปวดแทนแล้ว ชินหยุนกำหมัดเอาไว้แน่นขณะเตรียมระบายความโกรธเข้าใส่หน้าท้องของเยี่ยนจงหมิง หมัดที่โจมตีออกนี้เปี่ยมด้วยความกราดเกรี้ยวประหนึ่งพยัคฆ์พิโรธ ผู้ถูกกระทำคล้ายโดนพยัคฆ์คำรามลั่นเข้าใส่ที่ใบหน้า อากหลังโดนต่อยเข้าที่ท้องเยี่ยนจงหมิงส่งเสียงกรีดร้องออกครั้งพร้อมก้อนเลือดกระอักออกจากปาก หยุดมือ อาจารย์เร่งร้อนเข้าห้ามทัพ หมัดพยัคฆ์พิโรธของชินหยุนหาได้รามือไม่เสียงคำรามพยัคฆ์คล้ายดังขึ้นอีกครั้ง เมื่อสบโอกาสจึงลั่นการโจมตีใส่ใบหน้าของเยี่ยนจงหมิง เยี่ยนจงหมิงผู้ซึ่งยังไม่ทันกรีดร้องจากเมื่อครู่เสร็จก็พลันโดนหมัดต่อยเข้าที่ใบหน้า ร่างนั้นหมุนปลิวกลางอากาศร่วงหล่นออกจากลานประลองก่อนจะสิ้นสติไป อาจารย์จากห้องเจ็ดเร่งรีบเข้ามาตรวจสอบ เขาขมวดคิ้วและกล่าวคำ พลังธาตุภายในแตกซ่านรีบพาไปรักษาเร็ว ถึงตอนนี้ไม่มีผู้ใดพูดอะไรอีก เป็นเพราะเยี่ยนจงหมิงที่ไร้ซึ่งความปราณีก่อน สามกระบวนท่าจบลงแล้ว และคนที่เป็นขยะหาได้ใช่ข้าไม่เป็นเจ้า ชินหยุนมองที่เยี่ยนจงหมิงซึ่งหมดสติกองกับพื้นและกล่าวเย็นเยียบถึงสันหลัง ผู้ชนะครั้งนี้คือชินหยุนผู้ที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะชนะ อีกทั้งเขายังทำให้เยี่ยนจงหมิงต้องหมดสภาพเพียงสามกระบวนท่า บรรดานักเรียนชั้นปีอื่นพลันระเบิดเสียงฮือฮากันออกมาจนต้องพูดคุยถึงการเคลื่อนไหวของชินหยุนอย่างตื่นตระหนก ชินหยุนเคลื่อนไหวเพียงสามกระบวนท่าจริง เพลงหมัดของเขายังทั้งลื่นไหลเชี่ยวชาญ พลังปราณของเขาอยู่ระดับที่เหนือกว่าอีกฝ่าย เป็นผลให้เขาสามารถตอบสนองได้อย่างอิสระกระทั่งอาจารย์หลายท่านยังต้องทึ่ง เมื่อครู่นั้นใช่หมัดวิญญาณพยัคฆ์หรือเปล่าเป็นวิชาจากพวกนักเลงข้างถนน พลังปราณของชินหยุนไม่ใช่เล่นเลย นี่อะไรกัน ไม่ใช่ว่าเขาบาดเจ็บภายในอยู่ก่อนหรือ ทำไมถึงเคลื่อนไหวเหมือนไม่เป็นอะไรเลยกัน ประหลาดนัก ทำไมหมอนั่นโดนเยี่ยนจงหมิงแทงเข้าใส่แล้วถึงไม่บาดเจ็บ เจ้าหมอนั่นมีเส้นวิญญาณเพียงหนึ่งตะวันจริงหรือ บางทีอาจเป็นเพราะวิญญาณยุทธไฟระดับทองม่วง ด้วยวิญญาณยุทธระดับนั้นสมควรช่วยสร้างให้พลังปราณแข็งแกร่งขึ้นไม่น้อย ตลอดห้าปีมานี้ชินหยุนฝึกฝนร่างกายไม่เคยขาด ร่างกายของเขาตอนนี้จึงแข็งแกร่งยิ่งกว่า เมื่อครู่ เขาได้โคจรวิชาอย่างสีดำร่วมด้วย เป็นผลให้พลังภายในเกิดการสั่นไหวอย่างบ้าคลั่ง คลื่นการสั่นไหวนั้นเป็นเขาปล่อยออกพร้อมพลังปราณที่แข็งแกร่ง จนเป็นผลให้หน้าท้องเกิดการแข็งตัวอย่างหาได้เปรียบ จึงเป็นผลให้เขาสามารถสกัดการโจมตีรุนแรงของเยี่ยนจงหมิงเอาไว้ได้ เมื่อพลังปราณผ่านการฝึกฝนถึงระดับหนึ่ง มันสามารถเคลื่อนคล้อยผ่านเลือดเนื้อและผิวหนัง กระทั่งไหลเวียนต่อไปยังดาบหรืออาวุธอื่น นอกจากนี้ ชินหยุนยังประสบความสำเร็จถึงขั้นกลางกับการฝึกฝนพลังภายในชั่วข้ามคืน เขาจึงสามารถปลดปล่อยพลังปราณผ่านทางวิญญาณยุทธได้ เป็นผลให้พลังปราณของเขาแข็งแกร่งยิ่งกว่าเยี่ยนจงหมิงนับสองเท่า นี่คือกุญแจสู่ชัยชนะแก่เขา ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับนิยายเสียง หากเพื่อนๆชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ